สวัสดีค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel คลิปของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมนะคะ โดยจะเป็นการพยากรณ์จากไพ่ออราเคิลซึ่งก็จะเป็นไพ่ชุดขลังนะคะ ก็เป็นไพ่ที่แม่หมอใช้ส่วนตัวค่อนข้างบ่อยค่ะ เพราะว่ามีความหมายที่หลากหลายและชัดเจนโดยแม่หมอจะใช้วิธีการจับไพ่ขึ้นมาทำนายในแต่ละเรื่องนะคะ เอาล่ะถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ ไพ่หมายเลข 26 ตัดขาดสำหรับภาพรวมชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในจังหวะที่คุณจะต้องตัดบางสิ่งออกไปนะคะ เพื่อให้บางอย่างได้เกิดขึ้นมาใหม่ สิ่งไหนที่เคยอดทน สิ่งไหนที่เคยพยายามประคับประคอง อาจจะถึงเวลาที่คุณนั้นนะคะ จะต้องยอมตัดมันออกไปจากชีวิตเพื่อที่จะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ หรือจะเป็นช่วงที่คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา จะต้องยอมจบสิ่งเก่าเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ และก็ด้วยโทนของไพ่นั้นต้องยอมรับนะคะ ว่ามันจะไม่ได้ตัดขาดกันแบบนุ่มนวลนะคะ เช่นบางคนอาจจะต้องออกจากงานแบบกระทันหันนะคะ จะต้องเลิกกิจการ ทั้งที่ลึกๆแล้วคุณอยากจะทำต่อแต่มันไม่ไหวจริงๆในบางความสัมพันธ์นะคะ เช่นการคบหากับเพื่อนกับแฟน ก็มีโอกาสจะจบแบบตัดขาด หรือว่าหายไปจากกันแบบไม่คาดคิดก็ได้ แต่ว่าในมุมดีๆของไพ่ใบนี้ก็มีนะคะ สำหรับใครที่อยากจะหักดิบ อยากจะเลิกทำในสิ่งที่ทำร้ายตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเลิกเล่นการพนันนะคะ เลิกใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย ก็สามารถที่จะใช้จังหวะเวลานี้ตัดขาดจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่กำลังทำร้ายตัวคุณเองนะคะ ก็ย่อมจะทำให้คุณจะได้เป็นอิสระหลุดออกจากพันธนาการนะคะ จะได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทน และเมื่อตัวเราเบาสบายขึ้น ไม่มีอะไรผูกมัด ก็นับว่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณสามารถจะเดินไปได้ไกลจากจุดเดิมที่คุณเคยยืนนะคะ ในด้านการงาน ไพ่หมายเลข 47 พลิกแพลง keyword สำคัญของไพ่ใบนี้ก็คือไหวพริบที่เฉียบคม การปรับตัวเก่ง และการแก้เกมที่เป็น ดังนั้นค่ะ จังหวะดวงการงานของชาวเมษในช่วงนี้ ถือว่าคุณจะต้องรับมือกับความซับซ้อนนะคะ การงานช่วงนี้ไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายๆนะคะ เจ้าชะตาจะต้องใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า บางคนก็มีโอกาสจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่คุณจะต้องใช้สมองมากกว่ากำลังบางคนก็จะต้องไปเจรจาประสานงานหลายฝ่ายหรือไปจัดการโปรเจกต์ที่มันมีหลากหลายปัจจัยและก็ต้องยอมรับค่ะว่าภาระการงานของคุณในช่วงนี้ชาวเมษจะต้องลุยเดี่ยวลุยคนเดียวนะคะจะต้องอาศัยเทคนิคเฉพาะตัวถึงจะเอาตัวรอดผ่านไปได้และถ้าหากเราตีความจากหน้าไพ่นั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นช่วงที่การงานของคุณยังไม่มั่นคงนะคะยังพลิกได้ตลอดยังเอาแน่เอานอนไม่ได้และตัวของคุณก็จะต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ ในด้านการเงินไพ่หมายเลข15ผลประโยชน์แค่มองจากหน้าไพ่เราก็สามารถทายกันได้เลยเนาะว่าในช่วงนี้ชาวเมษคุณมีเกณฑ์จะได้รับผลประโยชน์ทางการเงินเข้ามานะคะเรียกว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ มีโอกาสได้รับของมีค่ามาจากการเจรจาการร่วมมือข้อตกลงหรือว่าความสัมพันธ์บางอย่างบางท่านนั้นก็กำลังจะได้ค่าตอบแทนจากธุรกิจการงานที่คุณอาจจะเคยลงทุนไปก่อนหน้านี้ก็ได้เอาล่ะนอกจากนี้ก็ยังแปลว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะมีผู้อุปถัมภ์ support คุณในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นอกจากนี้ค่ะใครที่อาจจะเคยช่วยเหลือคนอื่นมาก่อนหน้าคุณก็อาจจะได้รับลาภผลกลับมาในรูปแบบอื่นตอบแทนนะคะเช่นอาจจะเป็นโอกาสทางการค้าธุรกิจหรือจะได้รับคำแนะนำให้คุณได้ไปเจอกับสิ่งที่ดีบางครั้งบางทีเจ้าชะตาจะได้รับของขวัญของฝากก็เป็นไปได้และก็โดยภาพใหญ่เนาะถือว่าชาวเมษในช่วงนี้คุณจะมีเงินมีโชคดีเข้ามาแน่ๆนะคะแต่ว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนนั้นก็อาจจะขึ้นกับสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตนะคะสิ่งไหนที่คุณเคยให้คนอื่นไปก็ถือว่ากำลังจะได้คืนกลับมาในช่วงเดือนนี้นะคะ ในด้านความรักไพ่หมายเลข7ควบคุมแค่เห็นหน้าไพ่เราก็รู้เลยเนาะว่าบรรยากาศความรักของคุณในช่วงนี้มันจะเต็มไปด้วยความอึดอัดใจและความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็เหมือนมีใครบางคนหรือว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดกำลังควบคุมสถานการณ์ของความสัมพันธ์ให้มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขแม่หมอขอให้ชาวเมษระวังนะความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนาะการที่คุณจะต้องไปตกอยู่ในอารมณ์ของความหึงหวงในหลายคู่นะคะก็เรียกว่าแทบจะติด GPS ส่องกล้องดูอีกฝ่ายตลอดเวลานะคะมันคือการพยายามควบคุมให้อยู่ในสายตาที่ปลอมตัวมาภายใต้คำว่าห่วงใย เอาล่ะถ้าเราจะแปลเบาลงมาหน่อยมันก็แปลว่าคนรักหรือว่าจะเป็นตัวของเจ้าชะตานี่แหละที่จะไม่ค่อยเป็นตัวเองนะคะเพราะว่าจะมีคนข้างหลังซึ่งก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะใครบางคนเข้ามาชักใยเข้ามาปั่นจนความรักที่มีอยู่มันไม่เหมือนเดิมนะคะส่วนใครที่ยังโสดเดือนนี้แม่หมอแนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งรีบไปรักใครปล่อยชีวิตของเราจอยๆไปก่อนจะดีกว่านะคะอย่าเพิ่งเอาความหนักความเหนื่อยจากความรักเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณต้องยากไปกว่าเดิมนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ไพ่หมายเลข 27 อสรพิษสำหรับไพ่ใบนี้ก็เตือนค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าช่วงนี้ขอให้เจ้าชะตาระวังแมลงสัตว์จะกัดต่อยเอานะคะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนค่ะมันก็ทำให้มีโอกาสที่พวกสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานนะคะงูต่างๆมันจะเลื้อยเข้าบ้านคุณก็ได้ใครที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะก่อนที่คุณจะใส่รองเท้าให้เด็กๆก็จะต้องลองเคาะดูก่อนเนาะเผื่อจะมีตะขาบมีแมงป่องเข้าไปอยู่ในรองเท้าของลูกหลานนอกจากนี้ตัวของคุณนะคะชาวเมษก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับอาหารที่จะเป็นพิษหรือว่าผิวหนังของคุณจะอักเสบเนาะเพราะลมพิษผื่นแพ้ต่างๆในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะใครที่ชอบคลิปในแนวนี้แม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคลมาเสมอขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ